กันชนด้านหน้าเขาจะมีความแต่งตัดโครเมียมนะและคันนี้เป็นสีแดงบอกเลยว่ามันจี๊ดจ๊าดสะใจมากเลยคุณผู้ชมค่ะตัว legroom เนี่ยค่อนข้างเหลือเฟือเลยเนี่ยยืดขาสบายมากอันนี้คือตำแหน่งที่มุกขับขี่จริงๆเลยนะคุณผู้ชม สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยไอตัวกระจกเนี่ยมันก็จะกว้างมาถึงขนาดนี้เลยเขาถึงเรียกว่าหลังคา Panoramic Sunroof นั่นเองนะคุณผู้ชม ถือว่าโอเคเลยขับสนุกขับในชีวิตประจำวันได้แน่นอนแล้วที่สำคัญขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันด้วยคุณผู้ชม แล้วดูนะห้องโดยสารเขาสวยนะคะ นี่มีหลังคาที่เป็นกระจก Panoramic แบบ Sunroof นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมุกมากับรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะ ที่ทำ generation ใหม่ล่าสุดออกมาเนี่ยได้หน้าตาดีมากๆเลยกับคันนี้ค่ะ Honda HR-V นะคะตัว 1.5 e:HEV นะคะ RS ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นตัวปี 2024 ใหม่กริบๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่ภายนอกกันก่อนเลยนะว่าคันนี้รายละเอียดภายนอกรอบคันของเขาจะมีอะไรบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะคุณผู้ชมมาที่ด้านหน้านะคะ ได้กระจังหน้าสีโครเมียมลายแบบนี้เลยนะ เห็นลายนี้คือรู้ได้เลยว่าคันนี้ตัวท็อปแน่นอนนะคะ เพราะว่าด้านขวาเนี่ยจะมีแบชคำว่า RS มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED แบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวของเขาเป็นแบบ sequential เลยคุณผู้ชมนี่วิ่งวิ่งแบบนี้เลยนะคะในไฟหน้าสวยงามมากๆนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างที่เป็น LED เช่นกันนะคะ แสงสีขาวแบบนี้เลยนี่กันชนด้านหน้าเขาจะมีความแต่งตัดโครเมียมนะและคันนี้เป็นสีแดงบอกเลยว่ามันจี๊ดจ๊าดสะใจมากเลยคุณผู้ชมค่ะนี่แล้วถ้าเห็นนะคะ ตัว detail ตรงนี้เขาจะมีเหมือนแบบความเป็นชีพจรอ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นสีแดงตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถสวยงามมากๆเลยไปต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะคันนี้ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้ออลอยขอบ 18 นิ้วทรงสปอร์ตแบบนี้เลย นี่ล้อแม็กสีเทาเข้มนะซีรีส์ยางคือ 22550 R18 นั่นเองนะคะ ได้ยาง Bridgestone แบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่ดอกยางยังลึกใช้ได้อยู่เลยนะคะ ถือว่าโอเคมากเลยภาพรวมของเขานะแล้วได้ล้อใหญ่ตั้ง 18 นิ้วคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ตัวโป่งซุ้มล้อของเขานะคะ จะเป็นสีดำ gloss black แบบนี้สวยงามมากนะ แดงดำเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆเลยนะคะมาต่อกันที่ด้านข้างคุณผู้ชมดูภาพรวมก่อนนะคะ ด้านล่างจะมีชายที่เป็นสี gloss black นะคะ กับขอบโครเมียมแบบนี้ถือว่าสวยงามมากนะ ฝากระจกมองข้างของเขานะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับขอบข้างล่างที่เป็นสี ดำพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น LED นะคะคันนี้นี่ล็อกปลดล็อกปุ๊บก็คือฝากระจกเนี่ยพับปรับไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็มี Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะคันนี้ ด้านบนนะคะมีคิ้วขอบกันสาดแบบนี้มาให้เลย โอ้โหคันนี้พร้อมใช้งานมาก ซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าเขาสวยด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มือจับประตูเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ สามารถล็อกเนี่ยล็อกปลดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งเลยคุณผู้ชมแวะดูที่ภายนอกเหมือนเดิมนิดนึงนะคะ ตัวชายด้านล่างเขาเนี่ยตรงนี้จะเป็นการเปื้อนนะคุณผู้ชมค่ะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันจะสั้นๆ ตรงนี้เวลาที่แบบรถเปิดโคลนเลยมันทำให้ขากางเกงหรือขาของเราเองอาจจะเปื้อนนะ แต่ว่า HR-V ตัวนี้เขาทำยาวมาถึงแบบนี้เลย เวลาปิดนะคะ จะได้แบบตอนหลังแบบนี้เลย คุมมาถึงนี่เลยคุณผู้ชมเนี่ยถือว่าโอเคมากถึงได้เรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์นั่นเองนะคะอ่ะดูที่บานพับประตูนะคะ detail ประมาณนี้เลยมีความขอบโครเมียมแบบนี้นะคุณผู้ชม เรียบๆมินิมอลนะคะอ่ะ ดูที่ตัว ขอบประตูกันบ้างนะคะ อาร์คเดิมโรงงานแบบนี้เลย โอ้โหคันนี้สภาพดีมากนะคะ สภาพดีใช้ได้เลยคุณผู้ชม แล้วออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาเป็นล้านเลยคุณผู้ชมค่ะ ดูที่ประตูบานหลังกันต่อคุณผู้ชมนี่ชึบ นี่บานหลังเขาจะเปิดประมาณตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะของ HR-V นะเป็นตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วนะคะนี่แล้วตรงนี้ก็เป็นลำโพงนะแล้วก็แกะดูโครงสร้างกันเหมือนเดิมนะคะ ด้วยความที่เราขายรถมือสองเนาะมุกก็จะต้องรีวิวให้ดูในส่วนของสภาพของตัวรถกันด้วยนะคะ ว่ารถเราเนี่ยสวยจริง ๆ สภาพดีจริง ๆ เลยคุณผู้ชมค่ะ นี่คันนี้นี่ได้หลังคามองเห็นไหมคะหลังคาเป็นสีดำนะ แดงดำมันเป็นอะไรที่ลงตัวเพิ่มความสปอร์ตมากๆเลยคุณผู้ชม มาต่อกันที่ด้านท้ายเลย โอ้โห ไฟท้ายสวยงามมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ด้านข้างแบบนี้เริ่มกันที่ด้านบนนิดนึงเนาะด้านบนได้เสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin แบบนี้เลยนะคะพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะแล้วก็มีความเป็นสปอยเลอร์เล็กๆนะเป็นสีดำคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ด้านล่างนะคะ ไฟเนี่ยจะมี LED guide ให้เนาะแต่ว่าไฟเลี้ยวนะคะกับไฟถอยเนี่ยจะหน้าตาแบบนี้เลย เวลาที่เราล็อกหรือปลดล็อกเนี่ย เขาก็จะติดให้แบบนี้เนาะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็โลโก้ H Mark นะคะจะมีกรอบสีฟ้าเป็นแบบฉบับของรถไฮบริดเนาะแน่นอนเลยว่าเขาจะมีแบบบอกเราแบบนี้เลยคือ e:HEV RS นะคะเป็นแบบฉบับของตัวท็อปเนาะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะคะเซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาให้เนาะด้านท้ายเนี่ยเลื่อนลงมาเนี่ยจะเป็นกันชนท้ายสีดำตัดกับโครเมียมแบบนี้ มันสวยทั้งหน้าทั้งหลังจริงคุณผู้ชม HR-V รุ่นนี้ที่เขาทำมาเป็น generation เนี้ยบอกเลยว่ามันสวยมาก มีความสปอร์ตขึ้นแบบเกินเท่าตัวเลยอ่ะมันทวีคูณมากแล้วเป็นรุ่นที่ยอดฮิตขายดีสุดเลยนะคะคันนี้มีกล้องมองหลังเนาะแล้วที่สำคัญนะคะ ยังมีตัวระบบ kick sensor ให้ด้วยนะคะ แค่กุญแจอยู่กับเรานะคะกุญแจอยู่นี่เตะเปิดแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะนี่ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางดีเลยคุณผู้ชมนี่มีถาดท้ายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเบาะหลังยังพับได้อีกนะ นี่ปลดเดือยแบบนี้ชึบ นี่พับง่ายๆแบบนี้แล้วคุณดูพับเรียบไปเลยนะคะมุกขออนุญาตเปิดพับให้ดูแค่ฝั่งเดียวพอนะคะอ่ะเปิดขึ้นมาเปิดถัดท้ายนะคะ นี่วัสดุดีมากเลยคุณผู้ชมนี่เป็นพลาสติกแข็งแบบนี้เลยคันนี้ไม่มียางอะไหล่นะคะมีชุดซ่อมยางชั่วคราวมาให้เรียบร้อยนะคะเดิมๆจากโรงงานและที่สำคัญคันนี้นะยังมีระบบเนี่ยเวลาที่เป็นไฟสีเขียวแบบนี้แล้วกุญแจอยู่กับตัวรถนะคะมุกเดินห่างออกมา เป็นไง ฝาท้ายปิดอัตโนมัติให้เลยนะคะถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์เหมาะแก่การใช้งานนะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านรถครอบครัวรถ แบบจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยโอเคมากๆเลยแล้วก็ลุคมาเนี่ยดูความสปอร์ตมากนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะที่ประตูฝั่งด้านขวานะแผงประตูสวยงามนะคะ ดึงอาร์คให้ดูเลยนี่ อาร์คเดิมโรงงานคุณผู้ชมค่ะการันตีเลยว่าคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอใหม่นะคะแน่นอนเลย การันตีบอดี้โครงสร้างเดิมเลยนะคะมาที่ประตูบานสุดท้ายนะคะนี่ชื่อนี่ โอ้โห ทำออกมาได้ดีมากนะรุ่นนี้จริงๆ ดูสวยดูหรูขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วเยอะมากเลยนะ นี่นะคะอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดเลยไปค่ะเดี๋ยวมุกพาไปดูที่ห้องเครื่องต่อเลยคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้สภาพห้องเครื่องเขาจะเป็นยังไงบ้างมีหน้าตาเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยคุณผู้ชมค่ะหน้าตาห้องเครื่องของเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่สีแดงจีจ้าสะใจเลยนะคะคุณผู้ชม นะคะดูแวะดูหัวน้องหัวน็อตกันหน่อยนะคะน็อตขอบฝากระโปรงนี่ เดิมๆนะเนี่ยไม่ได้มีการขันเปลี่ยนนะคะนี่ตรงนี้นะไม่ได้มีรอยโดนไขควงต่างๆเลยนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคันนี้ นี่มีพลาสติกคลุมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะทั้งซ้ายและขวาเลยโอ้คันนี้เก็บงานการเก็บงานของโรงงานเขาว่าดีมากเลยนะคุณผู้ชมนะทดีเลยแล้วก็คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะขนาด 1.5 ลิตรนะคะทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะคะให้แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 131 แรงม้านะคะแรงบิด 253 นิวตันเมตรนะคะแล้วก็ได้มีความประหยัดน้ำมันประมาณนึงเลยนะซึ่งผมรู้สึกว่ารูปทรงเขาอะสปอร์ตจริงท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าตัวสมรรถนะการขับขี่มันอาจจะเหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าเพราะว่าเครื่อง 1.5 แถมมี eHEV อ่ะประหยัดประหยัดเลยคุณผู้ชมนะคะแบบว่าใครที่แบบเน้นใช้งานจริงๆนะอยากได้ความประหยัดน้ำมันกับในยุคนี้ด้วยคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าอยากชอบรถเร่งแรงแรงมาเยอะๆอาจจะต้องลองไปเล่นรุ่นอื่นดูนะพวกซีวิกหรือว่าพวก CRV อะไรเงี้ยอาจจะตอบโจทย์กว่าแต่ว่าคันนี้เหมาะกับการแบบใช้ไปรับส่งลูกใช้ไปขับไปทำงานขับไปเรียนนะในชีวิตประจำวันเหมาะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมุกพาคุณผู้ชมไปดูที่ภายในกันต่อเลยดีกว่านะคะว่าคันนี้ภายในของเขานะคะ จะมี detail อะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซนห้องโดยสารภายในของเจ้า HR-V ตัว e:HEV RS คันนี้กันแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเพดานหลังคาแล้วก็รวมไปถึงแดชบอร์ดด้านหน้าแล้วก็ตัวเบาะนั่งด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะเขานะดูนี่พิเศษมากนะคะ หัวเบาะแปลกตาขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะ หนังสังเคราะห์ทั้งหมดเลยนะคะ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะคุณผู้ชม คันนี้เนี่ย เบาะของคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะคะ8ทิศทางเลยนะคะ ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยจะเป็นปรับมือนะคะ ปรับ manual 4ทิศทางนั่นเองอ่ะถ้าเมื่อกี้มองมุมกว้างนะคะ จะเห็นเลยว่าด้านบนนี่เป็นหลังคากระจกแบบ panoramic sunroof แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นแบบเป็นแค่กระจกปกตินะท่านผู้ชมจะไม่สามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็ยังมีตัวม่านมาให้ด้วยนี่ มันก็ช่วยเรื่องแบบความสปอร์ตอะไรอย่างงี้นะจริงๆ แล้วหลังคากระจกเนี่ยยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ซึ่งตัวด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวยังไงมุกซูมให้อีก part หนึ่งเนาะตอนที่มุกย้ายไปนั่งด้านหลังแล้วนั่นเองนะคะอ่ะมาต่อกันที่โซนหน้านะคะ ด้านบนตัวโอ้โหดูดิใหม่มากท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัวปี 2024 เลยนะคะ แต่ว่ายังเป็นโฉมที่ไม่ได้มีการ minor change มานะท่านผู้ชมเป็นโฉมตั้งแต่ตัว all new เลยนะคะโฉมล่าสุดเนาะแล้วก็ตัวที่บังแดดด้านหน้านะคะ มีกระจกพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบนี้เลยนะคะ น่าจะทั้งซ้ายและขวานะคุณผู้ชมค่ะด้วยความที่เขาใหม่มากมุกไม่ค่อยอยากจะรื้อเยอะนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังนะคะ เป็นแบบตัดแสงออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างให้2ดวงแบบนี้นะ ถือว่าโอเคเลยดูมีความโอ่โถงกว้างขวางนะคะ แล้วก็แดชบอร์ดด้านหน้าของเขานี่ ตรงนี้เป็นแบบ soft touch คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นแบบบุนุ่มๆนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ แข็งๆนิดนึงเนาะตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะคะ หน้าตาของช่องแอร์ของเขานี่หน้าตาจะมีความแตกต่างกับพวก Civic พวก CRV นะคะ แต่ว่าจะดูมีความแบบ smart smart นะท่านผู้ชมสปอร์ตสปอร์ตประมาณนึงเลยนะคะดูแบบ เรียบๆมินิมอลไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวจอกลางของเขานี่เลย ขนาด 8 นิ้วนะคะ จอกลางของเขาเนี่ยจะไม่ได้เหมือนพวกCRV หรือว่า Civic นะคะ แต่ว่าจะคล้ายๆกับตัว City มากกว่านะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะบลูทูธสั่งงานด้วยเสียงอะไรเนี่ย รองรับได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สัมผัสก็ถือว่าใช้ได้นะ หน่วงนิดนึงอะแต่ก็แบบถือว่าตอบสนองไวโอเค เอ้ย ไม่หน่วงไม่หน่วงดู นี่นะคะ ลื่นตั้งค่าได้ตามสบายของคุณผู้ชมเลยนะคะ เลื่อนลงมาจะเจอกับโซนแอร์ของเขานะคะ พร้อมกับตัวไฟฉุกเฉินเนาะนี่แอร์นะคะ เป็นแบบแอร์ออโต้นะ แต่ว่าไม่ได้แยกปรับอิสระนะคะ เป็นปรับแบบตอนเดียวเลย คุณผู้ชมมี Max Cool มาให้ด้วยนะคะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอกับเอ้ยตรงนี้มีช่องวางของนะคะคุณผู้ชมสามารถวางเศษหลงเศษเหรียญกุญแจปากกงปากกาได้เลย แล้วก็ยังมีตัว USB ให้นะคะ นี่ซ้ายกับขวาเลย ถือว่าใช้ได้นะ โอเคมากๆเลยนี่ สะดวกทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆเลย เลื่อนลงมานะคะ แน่นอนเลยว่า power outlet ของเขามาซ่อนอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ตรงใกล้ๆกับตัว Wireless Charge นี่นะคะ Power Outlet จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านล่างจะเป็น Wireless Charge นะคะ ถือว่าให้ความสะดวกเนี่ยครบครันเลย แล้วก็ตรง layer คอนโซลกลางของเขาเนี่ยจะมีความแบบเนี่ยตัดขอบสีเงินแบบนี้นะคะ ตรงคันเกียร์เนาะแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ eCVT นะคะ ยาวมีมาถึงเกียร์ B แบบนี้เลยนะ แล้วที่สำคัญคันนี้มาพร้อมโหมดการขับขี่นะคะ มากถึง 3 โหมดเลยนะคะ Eco Normal แล้วก็ Sport เนาะแล้วก็ยังมีตัวเลือกของการช่วยลงทางลาดชันด้วยนะคะ ช่วยลงของลงเขานี่เลยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะคะ มาพร้อมกับตัวที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งแบบนี้เลยนี่ น่าจะวางแก้วเยติไม่ได้นะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตัวที่พักแขนของเขาหน้าตาแบบนี้เป็นมีเอ้ยบูดนุ่ม นุ่มเลยคุณผู้ชมนะวัสดุดีเลย เปิดออกมานะคะจะเป็นที่ใส่ของแบบนี้ วางทิชชู่ทิชชู่ดึงๆ อย่างเงี้ยไซส์เล็กอะได้อยู่คุณผู้ชมค่ะแล้วก็แล้วแต่เลยกุญแจนะคะปากกงปากกาได้หมดเลยนะคะอ่ะมาดูโซนพวงมาลัยกันต่อนะคะคันนี้พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้นะเออพวงมาลัยแปลกตานะคุณผู้ชมไม่เหมือน Civic ไม่เหมือน Accord ไม่เหมือน CRV นะคะ แต่ว่าเนี่ยจะมีความคล้ายๆ พวกนั้นเขาจะดูมีความเหลี่ยมๆนิดนึง อันนี้จะดูแบบมีความมนๆนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นปุ่มที่ทำงานควบคู่กับตัวจอมัลติมีเดียนะคะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นระบบความปลอดภัยของเขาก็คือตัว Adaptive Cruise Control นะคะ กับตัว Lane Keep นั่นเองนะคะ แล้วคันนี้นะคะ มาตรวัดหน้าตาสวยงามใช้ได้เลยคุณผู้ชมค่ะ มาตรวัดของเขานะคะจะแบ่งเป็นแบบเข็มแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่เข็มฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นจอ TFT แบบนี้ขนาด 7 นิ้วนะคะ ไมล์เนี่ยอยู่ที่ 32,247 กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานนะคะ เป็นรถใช้งานน่าเจ้าของเดิมน่าจะเป็น feel แบบว่าขับจริงนะคะ ขับใช้งานอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆ รถปีใหม่ขนาดนี้ไมล์เท่านี้สภาพยังใช้ได้อีกหลายปีคุณผู้ชมไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยนะคะไปเดี๋ยวมุกพาไปดูที่โซนหลังกันต่อเลยนะคะ ว่าเขาซ่อนฟังก์ชันอะไรไว้บ้างไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตอนหลังของเจ้า Honda HR-V คันนี้กันแล้วนะคะ สิ่งแรกนะคะที่มุกสัมผัสได้เลยคือมันกว้างกว่าที่คิดคุณผู้ชมค่ะ ตอนแรกมุกรู้สึกว่าเอ๊ะดูรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะเหมือนมันจะแบนกว่าตัวเดิมตัวก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่ว่าพอมันลองนั่งจริงแล้วอ่ะโปร่งโปร่งใช้ได้เลยคุณผู้ชมนี่ขนาดกระจกด้านบนนะมุกปิดม่านเอาไว้นะคะ แต่ว่าแบบทัศนวิสัยของการที่นั่งด้านหลังก็ยังถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ตัว legroom เนี่ยค่อนข้างเหลือเฟือเลยเนี่ยยืดขาสบายมาก อันนี้คือตำแหน่งที่มุกขับขี่จริงๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็headroom ก็ค่อนข้างเหลือเฟือเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวกระจกเนี่ยเขายาวมาถึงด้านหลังเลยคุณผู้ชม แต่ว่าม่านอันเนี้ยจะเป็นแบบไม่ใช่ดึงๆนะเหมือนจะต้องกดเดือยตรงนี้นะคุณผู้ชมค่ะเขาจะมีแบบสองฝั่งแบบนี้นะคะนี่แบบนี้ขออนุญาตเปิดให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะคะนี่ สามารถเปิดแบบนี้ได้เลย ไอตัวกระจกเนี่ยมันก็จะกว้างมาถึงขนาดนี้เลยเขาถึงเรียกว่าหลังคา panoramic sunroof นั่นเองนะคุณผู้ชม เวลาปิดก็คือเนี่ยประกบด้านนู้นเข้าไปแล้วค่ะ แล้วก็ดันกรึบกรึบง่ายนิดเดียวเลยนะคะ ใครที่กลัวแดดร้อนเนี่ยจริงๆไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าตัวกระจกเนี่ยเขาเป็นกระจกกรองแสงแบบกระจกอาคารเลยนะคุณผู้ชม สามารถกรองแสง UV ได้นะคะ แต่ว่าถ้ากลัวร้อนก็อย่างที่บอกคือใส่ม่านไว้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้ 2 จุดเลยนะคะ ที่สำคัญนะ คันนี้มีแอร์ตอนหลังมาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ แบบนี้ แอร์ปรับซ้ายขวาอย่างนี้ได้ด้วยโอเคโอ้ยดีมากเลยคุณผู้ชมนี่นะคะฟังก์ชันของตัว RS นั่นเอง ด้านล่างนะคะจะเป็นช่องใส่ของนะคะ ใส่เหรียญนะคะ มาพร้อมกับตัว USB อีก 2 ตำแหน่งเลยนะคะ ถือว่าให้ฟังก์ชันมาจุใจเลยคันนี้นะ แล้วก็ตัวฐานเบาะของเขาเนี่ยกว้างใช้ได้เลยสามารถนั่ง 3 คนได้แบบโอเคเลยคุณผู้ชม แล้วก็วัสดุของตัวเบาะเนี่ยเป็นเหมือนตอนหน้าเลยนะคะ เป็นวัสดุที่หุ้มด้วยหนังนะคะอ่ะที่พักแขนเหมือนพวก Civic อะไรอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะบุนุ่มแล้วก็มาพร้อมกับตัวที่วางแก้วนะคะ2ตำแหน่งแบบนี้นะคะคันนี้เบาะหลังพับได้นะคะ แบ่งพับเป็น 60 กับ 40 นะคะ แล้วก็พอพับลงมาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มที่เก็บสัมภาระด้านหลังนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวมุกพาไปดูที่ช่วงล่างดีกว่านะคะคันนี้ว่าหน้าตาของช่วงล่างเขาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมมาต่อกันที่ช่วงล่างนะคะของเจ้า Honda HR-V นะคะตัว 1.5 Turbo RS คันนี้กันเนาะกับปี 2024 นะคะ ดูช่วงล่างสวยงามมากเลยนะคะ ได้ปลายท่อออกเดี่ยวๆฝั่งด้านขวาแบบนี้เลยนะคะ นี่เขามีการเก็บงานมาเรียบร้อยเลยนะคะอ่ะโช้คเขานี่แห้งๆสนิทแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ช่วงล่างด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ torsion beam นะคะนี่เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะนี่โช้คแบบเห็นกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วใต้ท้องเขาเนี่ยมีแผ่นทรงแผ่นซับนะคะ ที่เป็นเหมือนไม่แน่ใจว่าพลาสติกหรือว่าอะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมแต่ว่าเก็บงานมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแชสซีคันนี้เดิมๆเลยท่านผู้ชมขานี่อ่ะแวะมาดูโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ ตัวโช้คของเขาเนี่ยนี่แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนดิสเบรกของคู่หน้าเนี่ยจะมีตัวครีบระบายความร้อนด้วยนะคุณผู้ชม นี่โช้คแห้งสนิทแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วคันนี้เป็นปี 2024 เนาะแล้วก็ใช้งานประมาณ 30,000 โลนั่นเอง เดี๋ยวมุกพาไปทดลองขับกันต่อเลยนะคะ ว่าคันนี้สมรรถนะการขับขี่ของเขาจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมไปทดลองขับเจ้า Honda HR-V ตัว e:HEV RS คันนี้กันนะคะ เดี๋ยวลองเหยียบมันซึกหน่อย โอ้เอาจริงๆนี่สิ่งที่ได้ยินแวบแรกเลยเนี่ยคือเป็นเสียงเหมือนเสียงเครื่องของเขานะทำงานนะผู้ชมค่ะอาจไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสังเคราะห์หรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันจะเสียงแบบวูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แต่มุกรู้สึกว่าถ้าเทียบกันอะตัวพวกแบบ Accord ที่เป็น 2.0 e:HEV นะคะ กับตัว Civic เนี่ยจะมีความเร่งตีนต้นเนี่ยได้ดีกว่า คือแบบเหยียบแล้วคือตอบสนองได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยรุ่นนั้นเนี่ยจะมีมากกว่า แต่อันนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวเครื่องที่เล็กกว่านั่นเองนะคะ เป็นตัวเครื่อง 1.5 นะ แต่ก็ถือว่า ตอบสนองการเหยียบแป้นคันเร่งของเราเนี่ยพอใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วแรงม้าสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 131 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเอาแบบความสปอร์ตความขับเร็วอ่ะอาจจะมองข้ามรุ่นนี้ไปนะคะ แต่ว่ามุกว่าคันนี้มันเป็นรถอเนกประสงค์นะคะคุณผู้ชมที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ แล้วก็น่าจะเหมาะกับคนที่แบบ อาจจะใช้ไปรับลูกนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ชอบรถเก๋งหรือว่ารถที่เตี้ยจนเกินไปนะคะ อยากได้ทรงที่มันมีความ crossover นิดนึงนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากกว่านะ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยตัว Honda รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็ส่วนมากจะจัดพวก Honda Sensing นะคะ พวกระบบ Safety ต่างๆเนี่ยมาให้จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วแน่นอนว่าตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก็ยังมี Honda Sensing มาให้เหมือนกันเนาะ พวก Adaptive Cruise Control นะคะ อันนี้ก็มีมาให้นะท่านผู้ชมค่ะ แล้วระบบพวก Honda Sensing ของ Honda เนี่ยเขาไว้ใจได้แน่นอนนะคะ มีการเตือนการชนด้านหน้านะคะ เตือนเวลารถออกนอกเลนนะคะ คงรถให้อยู่ในเลนนะ หรือว่าสมมติเวลาเราจอดติดไฟแดงอย่างเงี้ย ถ้ารถคันหน้าเคลื่อนตัวไปเนี่ย คันนี้เขาจะมี action ด้วยนะคะ มีการเตือนให้เราเนี่ยโอเคกลับมาโฟกัสแล้วก็ไปต่อได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญตัว Adaptive Cruise Control เขาเนี่ยเป็นแบบ with low speed ด้วยนะคุณผู้ชมคือสามารถแปรผันไปจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะคะ ถ้าแบบติดไฟแดงสักประมาณ 3 วิอะไรเงี้ยคันนี้ หรือว่าแบบรถติดมีรถเปลี่ยนเลนแทรกเข้ามา ระบบตัว Adaptive Cruise Control ของเขาเนี่ยก็ยังทำงานต่อนั่นเองนะคะการเก็บเสียงใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศมันร้อนนะคะมุกเปิดแอร์ค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะก็จะได้ยินแค่เสียงประมาณแบบเสียงแอร์แค่นั้นเองนะคะ เสียงภายนอกเสียงรถต่างๆเนี่ยถือว่าเก็บเสียงได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้มุกไม่ได้ยินเสียงของภายนอกเนาะก็ถือว่าโอเคนะเวลาเนี่ย เดี๋ยวลองดูชึบ อ่ะขึ้นคอสะพานอะไรแบบนี้ก็ถือว่าช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วก็ firm มากๆเลยนะคะ แล้วมุกว่ามันตอบโจทย์ด้วยจริงๆใช้รถในชีวิตประจำวันอ่ะใช้รถให้มันสูงนิดนึงเนี่ยทัศนวิสัยเนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่ารถแบบรถเก๋งที่เตี้ยๆนะคะมุกว่าพวกรถสูงๆเนี่ยได้เปรียบตรงนี้นั่นเองนะแล้วบางทีแบบเราขับลุยเนาะไปต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ตามแต่ที่มันน้ำท่วมเนี่ยรถพวกเนี้ยก็มีความสบายใจได้มากกว่านั่นเองนะคะคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะน้ำหนักพวงมาลัยดีด้วยคุณผู้ชม ระยะฟรีก็น้อยนะคะมีเล็กน้อยนะถือว่าโอเคเลยขับสนุกขับในชีวิตประจำวันได้แน่นอนแล้วที่สำคัญขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันด้วยคุณผู้ชมแล้วดูนะห้องโดยสารเขาสวยนะคะนี่มีหลังคาที่เป็นกระจก panoramic แบบซันรูฟนะคะแต่ว่าหลังคาตัวนี้เปิดไม่ได้เนาะแล้วก็มีม่านมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยนะคุณผู้ชมว่าคันนี้ราคาค่างวดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ไปกันเลยค่ะเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมนะคะจบไปแล้วนะกับรีวิวตัวเต็มของเจ้า Honda HR-V 1.5 e:HEV RS คันนี้นะคะกับปี 2024 สีแดงสุดจี๊ดจ๊าดคันนี้เลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยในส่วนของราคานะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 949,000 บาทนะคะแล้วราคาออกห้างป้ายแดงราคาสูงถึง 1.179 ล้านเลยคุณผู้ชม แล้วได้ปี 2024 save ไปเป็นแสนถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะอ่ะ ในส่วนของใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 15,889 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วออกรถกับบิ๊กคาร์วันนี้นะคะ รับสิทธิ์ขับฟรีไปเลย 90 วันนะ ยังมีการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU แล้วก็อะไหล่กว่า 247 รายการนานสูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่บิ๊กคาร์นะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 1.89%เท่านั้นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้เราจัดส่งนะคะ ไม่ว่าจะในกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดเราก็มีบริการจัดส่งฟรีด้วยรถสไลด์ 300 กิโลเมตรแรกเลยนะคะ กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละแค่ 25 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดที่สนใจนะคะ ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ หรือมีความคิดเห็นยังไง มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์หามุกเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มุกแล้วก็ช่อง BIGCAR Channel หน่อยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามุกจะหยิบคันไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมดู วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com